สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการ2ซึ่งคราวที่แล้ววันที่31มีนาคมครับ ที่ผมมาอัปเดตไว้ว่า อีก7วันเราจะมาดูกันนะครับนี่ครับ คือสวนของลุงบุญธรรมไร่สารนะครับ สวนนี้อยู่เขาตะกุบนะครับ31มีนาที่แล้วก็พอเห็นดอกบ้าง พอครบ7วันแล้วเราจะมาดูกันครับ สวยงามมากครับ แทบทุกช่อนะครับ ดูครับ ส่วนนี้ลาดวันที่4มีนาคมครับ4มีนาคม2564นะครับ ตอนนี้อายุก็1เดือนกับ1 เดือนกับ3วันครับ 3-4 วันครับ ดูออกมา สวยงามมาก ดูครับ
ถึงไหนเนี่ย
นะครับผู้ตรวจงาน ยาวมากเลยครับ ช่ออวบครับ ก็คือใช้สูตรสารของเรามันก็ สูตรสารสูตรเปิดตามันก็จะตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็มันก็อยู่ที่การเตรียมต้นนะครับ การวางแผนก่อนที่จะราดนะครับ เราก็จะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาโดยตลอด
น่ะ ฮัลโหล
เนี่ยครับ
เออ
สวยงามมาก
ถึงไหนเนี่ย
ออกมาแบบเขาเรียกว่าสลอนนะครับ ออกมาสลอนเลยครับ เต็มไปหมด
อยู่สวนตะกิ
ครับผม
มาดูแม่
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ อีกสัก7วันครับเดี๋ยวเราจะมา
อยู่สวนตะกี้
ดูกันใหม่ครับผม
เออ
แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อยู่ไม่